เรื่องของการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนจาก เอ แบค Poll กันก่อนนะครับที่ไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนหลังจากที่กกตยังไม่ประกาศรับรองทั้งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพบว่าร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม นะครับที่ยังรู้สึกสงสัยแล้วก็ไม่เห็นด้วยครับเป็นการสำรวจความคิดเห็นจากกลุ่มตัวอย่างที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับใน สิบเจ็ด จังหวัดของประเทศจำนวนทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ตัวอย่างครับโดยที่พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็คือร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม รู้สึกสงสัยและไม่พอใจกรณีที่กกตยังไม่ได้มีการรับรองการเป็นสสของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในขณะที่ร้อยละ สิบสามจุดแปด บอกว่าเห็นด้วยนะครับแล้วก็ร้อยละ สิบสี่จุดเก้า ระบุว่าเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรครับ ทางนี้ประชาชนเกินครึ่งนะครับก็คือร้อยละ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด เกรงว่าจะเกิดปัญหาความรุนแรงระดับมากถึงมากที่สุดถ้าหากว่ากกตยังไม่รับรองการเป็นสสของแกนนำพรรคการเมืองใหญ่ดังกล่าวด้วยในขณะที่ร้อยละ แปดสิบจุดสี่ นะครับอยากที่จะให้โอกาสนางสาวยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยร้อยละ สิบเก้าจุดหก บอกว่าไม่อยากให้โอกาสครับในขณะที่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสาม ก็อยากให้โอกาสแกนนำคนเสื้อแดงได้เป็นรัฐมนตรีเช่นกันด้วยนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงกันร้อยละ สี่สิบสี่จุดเจ็ด บอกว่าไม่อยากให้โอกาสครับ
ค่ะ นอกจากนี้ก็มีประชาชนร้อยละ หกสิบห้าจุดสาม ค่ะ ที่ไม่เห็นด้วยกับการที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะเข้ามามีบทบาทในการจัดการตั้งรัฐบาล เนื่องจากหวั่นเกรงว่าจะเกิดการต่อต้านจากคนที่ไม่สนับสนุน และอาจจะบานปลายกลายเป็นปัญหาความขัดแย้งได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามประชาชนส่วนใหญ่หรือว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหก ก็เห็นว่าควรรับรองว่าที่สสไปก่อน เพื่อที่จะให้เปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ค่ะ
ครับส่วนผลการสำรวจความคิดเห็นของสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับเขาไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวอย่างก็พบว่ากลุ่มตัวอย่างร้อยละ สามสิบหกจุดหก ยังเชื่อมั่นในประสิทธิภาพการทำหน้าที่ของกกตนะครับว่าจะสามารถพิจารณารับรองสสได้ทันตามกำหนด สามสิบ วัน ในขณะที่ร้อยละ สี่สิบหกจุดสองเก้า ก็เห็นว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือการรับรองการเป็นสสไปก่อนเพื่อที่จะให้สามารถเปิดประชุมสภาได้นะครับแล้วค่อยไปดำเนินการทางกฎหมายต่อไปส่วนร้อยละ สี่สิบสามจุดแปด เห็นว่าควรที่จะพิจารณาให้เสร็จสิ้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ทันเวลาการเปิดสภาก็ตามส่วนร้อยละ ห้าจุดเก้าสาม มองว่ากกตนั้นต้องยึดหลักความถูกต้องโปร่งใสแล้วก็ทำงานอย่างตรงไปตรงมาครับ
ค่ะ